ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยครับ วันนี้ก็มีข่าวร้อนอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับพี่น้องในรัฐกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กับ เค เอ็น แอล เอ นะครับมีการต่อสู้รบกันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม หรือ สิบสี่ เมื่อวานนี้เองนะครับ ทหารพม่าบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าหยุดยิงนะครับหยุดยิงประมาณหนึ่งเดือนแต่ก็ทหารพม่าได้แอบเสริมกองกำลังเข้ามาในรัฐกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็มีอยู่กองพลที่ห้านะครับที่ดูแลอยู่ในพื้นที่ไปเจอใส่ทหารพม่าได้เสริมกำลังเข้ามารถประมาณ สามสี่ คันนะครับมีบรรทุกสิ่งของอาหารการกินเข้ามาในรัฐกะเหรี่ยงภาคที่หนึ่งนะครับก็มีการต่อสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับทหารกะเหรี่ยงได้ลาดตระเวนไปเจอใส่ทหารพม่ามีอยู่รถ สามสี่ คันก็ได้ต่อสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ทหารกะเหรี่ยงชำนาญในพื้นที่นะครับก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดที่ผ่านมาก็มีทหารพม่าได้เสียชีวิตประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง นายนะครับบาดเจ็บอีกประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับพี่น้องก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นก็เพราะว่าทหารพม่าได้ยิงปืนใหญ่อาวุธต่างๆนะครับไปโดนใส่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านก่อนที่จะแอบเสริมกองกำลังเข้ามาในรัฐกะเหรี่ยงนะครับกองพิทักษ์ของทหารพม่านะครับ บี จี เอฟ นะครับนำหน้าเข้ามาก่อนโดนทหารกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู นะครับ เค เอ็น แอล เอ ก็ได้ซุ่มโจมตีตามข้างทางนะครับก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม หรือ สิบสี่ นี่เองนะครับที่ผ่านมาก็มีผู้นำของทหารกะเหรี่ยงนะครับก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นว่ามีการต่อสู้รบกันหลายรอบด้วยกันนะครับประมาณอยู่ แปดเก้า ครั้งด้วยกันนะครับที่ปะทะกันแต่ก็ไม่ยืดเยื้อเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็แยกย้ายนะครับที่ต่อสู้กันอยู่ตลอดก็เพราะว่าทหารพม่าได้ใช้อาวุธหนักนะครับแปดหนึ่งหรือร้อยซาวมมนะครับก็ได้ยิงไปทั่วทิศก็ไปโดนใส่พี่น้องชาวบ้านนะครับก็มีพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตประมาณ สองสาม คนด้วยกันแต่ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างระมัดระวังนะครับทหารพม่ากับกลุ่ม บี จี เอฟ ได้มาร่วมมือกันตอนนี้ก็ยังตึงเครียดอยู่นะครับทหารพม่าได้ส่งคนมาเจรจากับทหารกะเหรี่ยงหลายคนหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับทำให้น้องชาวกะเหรี่ยงทหารกะเหรี่ยงได้ แย้งกันเล็กน้อยนะครับที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะครับก็บอกว่าจะปลดทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้ไปสังหารกลุ่มทหารพม่าประมาณสามสิบห้านายนะครับที่เสียชีวิตไปแต่ก็ทหารพม่าได้มาเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต้องปลดตำแหน่งลงมานะครับไม่ให้เป็นผู้นำแต่เขาก็ไม่ยอมนะครับก็ถ้าไปเชื่อทหารพม่าก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เหมือนรัฐฉานใต้รัฐฉานเหนือนะครับก็มาขัดแย้งกันแล้วก็ต่อสู้กันขึ้นนะครับ แต่ถ้าไปฟังทหารพม่าทหารพม่าเก่งนะครับการพูดคุยการเจรจา การทำให้ พี่น้องทะเลาะกันเองนะครับดูดูเอานะครับที่ผ่านมาก็ ทหารพม่าจะใช้ นโยบายแบบนี้นะครับพี่น้องที่จะทำให้พี่น้องเดียวกันต้องมาทะเลาะกันต้องมาต่อสู้รบกัน อย่างร้อยหนนะครับ ก็หันหันอยู่นะครับที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ก็มีประเด็นหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ก็ เอส เอส พี พี เหมือนว่าดีอกดีใจนะครับที่ได้ไปครอบครองดอยโฮน หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับก็มีการต่อสู้รบกันอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังมีทหารของ เอส เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ กับทหารว้าทหารพม่านะครับสี่กลุ่มด้วยกันที่มายิงต่อสู้กับทหาร อาร์ ซี เอส เอส ลูกน้องของเจ้ายอดศึกนะครับก็มีการ ขับไล่หลายที่หลายทางนะครับในเมืองเกซี หรือในเมืองอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นทหารของ อาร์ ซี เอส เอส ก็ต้องเดินทางเดินป่านะครับต้องกลับมาอย่างดอยไตแดงหรือว่ารูเลในพื้นที่ต่างๆนะครับ เอส เอส พี พี ก็ได้ตามยิงขู่ทหารต่างๆนะครับที่อยู่ตามป่าตามเขาต่าง เอส เอส พี พี ก็ได้ ขนอาวุธหรือขนอุปกรณ์ขึ้นไปบนดอยโฮนแต่ก็ยังไม่แน่นะครับว่าจะได้อยู่จะได้คุ้มครองด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่า ให้เชื้อชาติอื่นมาอยู่หรือ ที เอ็น แอล เอ กับทหารว้ามันก็ไม่ถูกนะครับ ถ้ากลุ่มนี้มาอยู่พี่น้องชาวไทยใหญ่ก็จะอยู่กันอย่างลำบากนะครับพี่น้องเขตของรัฐฉานนะครับที่รัฐฉานหรือพี่น้องไทยใหญ่เขา บ้านเมืองพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับตรงนี้ ก็มี เอส เอส พี พี ได้เอากลุ่มอื่นๆมาอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านก็มีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับถามกับผู้นำของ เอส เอส พี พี นะครับก็มีผู้นำใจสู้ใจปังผ้านะครับมีอยู่สองคน ที่เป็นผู้นำทำไมต้องมาไล่พี่น้องชาวไทยใหญ่ด้วยกันนะครับทำไมไม่พูดกันด้วยดีๆทำไมต้องเอาทหารอื่นเข้ามายิงต่อสู้กับ อาร์ ซี เอส เอส นะครับเพราะว่าเป็น ทหารที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหรือคนบ้านคนเมืองนะครับที่ชื่นชอบด้วย ที่ว่าช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านมาตลอดนะครับแต่ตอนนี้ก็พี่น้องชาวบ้านไม่พอใจอย่างหนักนะครับพี่น้อง ก็ เอส เอส พี พี เหมือนว่าได้ที่ดอยโฮนแล้วดีอกดีใจเกินหน้าเกินตานะครับไม่ใช่ว่าได้บ้านได้เมืองนะครับที่ทหารพม่าได้ยึดบ้านเมืองของคนไทยใหญ่ไปนะครับแต่ก็ได้แค่ ดอยเท่านั้นทำเป็นดีอกดีใจนะครับก็เหมือนว่า มาเยาะเย้ยนะครับขนอาวุธอะไรต่างๆก็บอกว่าถ้า RCSS อยากได้คืนก็กลับมานะครับแต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมนะครับเพราะอยู่ไกลจากดอยไตแดงนะครับถ้าจะส่งอาวุธหรือส่งอาหารการกินเข้าไปก็ยากเย็นนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะขนอาวุธใส่รถใส่อะไรไปมันก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวทหารพม่าก็ถล่มเอานะครับก็ต้องเดินป่านะครับก่อนที่จะไปที่ดอยโฮนไม่ใช่ว่าไปแค่วันสองวันนะครับเป็นเดือนเป็นครึ่งเดือนนะครับก่อนที่จะไปถึงที่ดอยโฮน จากดอยไตแดงนะครับอาจจะถอนกำลังมานะครับก็มีได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตด้วยนะครับ
แล้วครับ ติดตามสูงๆข้างเหรอ
RCS ก็มีเสียชีวิตด้วยนะครับแต่ก็ที่ดอยโฮนก็มี ที เอ็น แอล เอ กับ เอส เอส พี พี ทหารว่าก็เสียชีวิตอยู่ประมาณ
พันเลย
สิบแปดนายด้วยกันนะครับที่ต่อสู้กันมาประมาณเดือนกว่านะครับก็มีอยู่สิบแปดนายทหารว้าแต่ก็ทหาร ที เอ็น แอล เอ ก็อย่างเห็นในวิดีโอภาพก่อนนะครับก็มีการเสียชีวิต กันเยอะแยะมากมายนะครับ เอส เอส พี พี ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกันนายนะครับที่ ต้องไปเสียชีวิตตรงดอยโฮนนี่นะครับก็ตอนนี้ก็ ผู้นำของเขาก็เพิ่งโผล่มานะครับที่ว่า ลูกน้องมาต่อสู้กับ เอส เอส พี พี ได้ที่ดอยโฮนก็ผู้นำก็ ค่อยโผล่หน้าขึ้นมาให้เห็นนะครับว่า คนนี้นะครับใจสู้นะครับชื่อว่าผู้นำของ เอส เอส พี พี นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดพูดไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่ะ